สวัสดีครับ พบกับผมนายรถไถซิ่งครับ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ลุยหน้างานหกไร่นะพี่น้องหกไร่ครับ หลังจากพายุเข้านะฝนตกใส่ทั้งคืนครับ วันนี้ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับ กับฟอร์ดหกหกสี่ศูนย์ของเสียมืดนะพี่น้อง ทำงานรับจ้างครับ ก็พื้นที่ก็ทิ้งร้างไม่นานครับ ก็ เจ้าของที่ก็ให้มาไถนะพี่น้อง ใครจะเช่าก็ให้เช่าครับ บอกผมกับเสียมืดเช่าอยู่นะครับแต่ว่าพวกผมไม่ไหวนะครับมันเยอะแล้วครับ ก็เลย บอกครับถ้ามีท่านไหนอยากเช่าต่อครับ พื้นที่ก็ประมาณหกไร่นะพี่น้องหกไร่ ไร่ละพันครับ บ้านผมก็จะเช่ากันประมาณไร่ละพันครับไม่เกินนี้ครับ ดินสวยๆดินทรายสวยๆก็พันสองครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไร่ละพันครับ พื้นที่ติดกันก็ไร่ละพันนะพี่น้อง ถ้าราคามันดีผมจะเช่าอยู่นะครับอันนี้ราคามันไม่ดีนะพี่น้อง ราคามันแค่บาทแปดสิบนะพี่น้องไปไม่ได้ครับ ปากพูดบอกว่าในคลิปนั้นคลิปนี้บอกว่าราคามันขึ้นขึ้นขึ้น พอพวกผมอยู่พื้นที่จังหวัดเดียวกันครับไม่ขึ้นครับ จังหวัดอุดรนะพี่น้องจังหวัดเดียวกันเลยครับราคายังไม่ขึ้นเลยนะครับ ซื้อมันรวม ตามบ้านก็ตามร้านก็แค่บาทแปดสิบนะพี่น้อง ผมรอมาเกือบสองเดือนแล้วครับยังไม่ขึ้นเลยนะครับ เห็นแต่ในคลิปบอกว่าราคามันขึ้นส่งออกได้ดีครับบัดพอพอเวลาพวกผมทำจริงก็ ไปขุดขายก็ บาทแปดสิบนะครับ ขาดทุนยับครับ ปีที่ผ่านมาสองบาทผมยังขาดทุนแล้ว ถ้าปีนี้แค่บาทแปดสิบนะน่าจะไม่ น่าไม่น่าจะไม่คิดว่าจะทำต่อนะครับเพราะว่าน่าจะไม่ไหวครับราคานี้ครับ ขาดทุนตั้งแต่ค่าคนงานแล้วครับ ค่าน้ำมูกน้ำมันครับไม่ได้คืนเลยนะครับ บ้านผมส่วนใหญ่ก็ เป็นอ้อยครับ เป็นอ้อยร้อยร้อยละเก้าสิบแล้วนะพี่น้องร้อยละเก้าสิบครับ ก็คิดเอาครับปีหน้าผมว่ามันน่าจะไม่มีนะครับเขตบ้านผมครับ เป็นอ้อยไป ร้อยละเก้าสิบแล้วนะผมว่า ถ้าราคาแบบนี้ครับน่าจะไปไม่ไหวครับ น่าจะหันไปปลูกอ้อยหมดแล้วครับ แปลงนี้ก็มีต้นมันเก่าอยู่นะครับน่าจะ ไม่ปลูกต่อนะครับเพราะว่าราคาไปไม่ได้ครับ พอพายุเข้าก็รถไถก็ออกทำงานนะครับ เยอะนะครับรถไถออกทำงานวันนี้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะตามถ่ายเป็นบางคันให้ดูนะครับ หลายคันอยู่นะครับที่ผมเห็นครับ ก็ส่วนใหญ่ในช่องของผมก็เป็นเสียมืดนี่แหละครับ เริ่มถ่ายใหม่ๆตั้งแต่ขับรับจ้างครับ จนยันออกรถเป็นของตัวเองครับ ขับรับจ้างตั้งแต่ฟอร์ดเพลาเดียวนู่นแหละครับ จนได้ซื้อฟอร์ดสองสองเพลาเป็นของตัวเองครับ ก็รถขนาด ห้าพัน ซีซี ครับ เครื่องยนต์ ห้าพัน ซีซี ก็ถือว่า เครื่องยนต์แรงม้ากำลังแรงม้าสูงกว่า รถรุ่นใหม่ๆอยู่นะครับ แรงฉุดลากก็ถือว่าสุดยอดนะพี่น้อง ในรุ่นตระกูล สี่สิบ ครับ ทนทานด้วยครับ ไม่ต้องสืบนะครับ ว่า ฟอร์ดนี้ ทนแค่ไหนครับ เพราะว่าตั้งแต่ เกิดมาก็เห็นแล้วนะฟอร์ดเพลาเดียวครับ ก็ถือว่า ใช้งานดีครับ คงทนด้วยครับ อะไรก็ หาง่ายครับ ตามพื้นที่ต่างๆก็น่าจะมีหมดทุกอำเภอแล้วครับ ผมว่าครับ สำหรับอะไรนะพี่น้องไม่ต้องถามครับ ว่ารถรุ่นเก่าๆจะหาซื้ออะไรได้ยากไหม ก็มีนะครับ อย่างเช่นฟอร์ดเพลาเดียวของผมนี่โอ้ มีเยอะแยะไปครับ สำหรับอะไรนะพี่น้อง ก็บรรยากาศก็ออกมืดๆนะพี่น้องต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าบรรยากาศก็ฝน ฝนก็เพิ่งหยุดตกใหม่ๆนะพี่น้อง เมื่อเช้าก็ ตกอยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยแรงครับ เป็นพายุเข้าครับ ก็รถไถก็ทำงานแบบ สบายๆนะพี่น้อง อากาศก็ไม่ร้อนครับ ก็รถไถก็วันนี้ก็ออกทำงาน ค่อนข้างหลายคันเลยนะครับ เสียหนึ่งก็ไปปลูกอ้อยนะพี่น้อง เดี๋ยวผมว่างเดี๋ยวผมจะตามไปถ่าย หน้างานปลูกอ้อยให้พี่น้องได้ดูเหมือนเดิมแล้วครับ ก็มีพวกตอไม้เก่านะพี่น้องไถเร็วก็ไม่ได้ครับ ก็มีตอฝังนะ อยู่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ถ้าราคาดีก็ทำอะไรก็พอทำนะพี่น้อง แต่ว่าถ้าราคาไม่ดีทำอะไรก็ท้อครับ อย่างเช่นรถมีงวดเนี่ยโอ้ ตกปีมา หันใจไม่ไม่ทั่วท้องเลยนะพี่น้อง ไม่ไหวเลยนะครับ อย่างเช่นรถที่มีงวดครับ แต่ว่าท่านไหนที่ไม่มีงวดก็โอ้ สบายไปครับ อาชีพเกษตรกรเราครับ สู้ๆไปครับ ปีนี้ไม่แพงแล้วค่า ปีหน้าค่ามันแพงครับ ถ้ามันแพงก็น่าจะไปได้ครับ รอดูครับ ว่าปิดด่านชายแดนว่าราคามันจะขึ้นไหมครับ รอดูครับ ถ้าราคาขึ้นก็น่าจะทำต่อครับ แต่ว่าถ้าราคาแต่ถ้าราคา อยู่แค่บาทนิดๆแบบนี้ไปไม่ไหวครับ ก็ฝากกดติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ กลับก่อน ฮอดคำบ่เจ้าไทยฮอดคำเลยบ่
ฮะ
ไทยฮอดคำเลยบ่
เออ เลี้ยวแล้ว เลี้ยวอยู่หรอกเนาะ